สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระใน ยุคกลางนะ เป็นช่วงปลายของยุคกลาง นะ พ่อใหญ่มหาแบ่งการดูพระออกเป็นสาม สามยุคนะเพื่อนสมาชิก เรียกว่ายุคต้น ยุคกลางยุคปลาย ตามที่ ตำราได้เขียนบอกไว้นะ ในแต่ละยุคก็จะแบ่งเป็นสามช่วง อย่างเช่น ช่วง ต้นช่วงกลางช่วงปลายของยุคต้น พอมายุคกลางก็แบ่งเป็นสามช่วง ช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายของยุคกลาง พอมายุคปลายก็แบ่งเป็นสามช่วง คือช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายของยุคปลายนะครับ แล้วก็ เมื่อเรารู้ว่าในแต่ละยุคเนี่ยเราก็ต้องกำหนดพศรู้พศการสร้าง นะ อย่าง ยุคยุคต้นเนี่ย ก็หมายถึงพศสองพัน สามร้อยห้าสิบถึงสองพันสามร้อยเก้าสิบนี่คือยุคต้น ยุคกลางเนี่ยสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ด นี่คือยุคกลาง ยุคปลายก็ สองพัน สี่ร้อย แปดถึงสองพันสี่ร้อยสิบห้านี่คือยุคปลายนะ ดังนั้นเมื่อเรารู้พศเราก็กำหนดอายุได้คร่าวๆ อย่างเช่นยุคต้นเนี่ยประมาณเลยสองร้อยปี ยุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี ยุคปลายก็หนึ่งร้อยห้าสิบปี ประมาณนี้นะ ลบบวกก็ไม่เกินนี้นะ ดังนั้น วัตถุโบราณหนึ่งชิ้นถ้าว่าเราถือเราต้องดูดูความเก่า นะพ่อใหญ่มหาจะดูความเก่า เก่าเก่าก่อนเก่า อย่างองค์เนี้ยเป็นยุคกลางก็ร้อยประมาณร้อยห้า ห้าสิบ ร้อย หนึ่งร้อยห้า ห้าสิบปีถึงร้อยหกสิบปีถึงร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ยอยู่ในช่วงยุค ยุค ยุคปลายนะยุคปลายเข้าสู่ยุคยุคกลางเข้าสู่ยุคปลายแล้วเนี่ย เมื่อเรารู้พศ เราต้องมากำหนดธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิก ธรรมชาติก็จะประมาณไหนนะ ธรรมชาติสองร้อยปีธรรมชาติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปียุคกลางธรรมชาติหนึ่งร้อยห้าสิบปียุคปลายเนี่ย เราต้องต้องดูธรรมชาติเขา balance กันไหม ไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักมา ไหมมองออกนะ เมื่อเรารู้พวกนี้แล้ว นะความเก่าต้องมัน ธรรมชาติ balance กันเสร็จสามมวลสาร มวลสารต้องเป็นยังไงมวลสารนี้ก็สวยงาม เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตีนิสิงเหมีไหมนะเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองมีไหม นะนี่มวลสารมีแล้วผ่านแล้วก็ต้องมาดูพิมพ์ พิมพ์เนี่ยพ่อใหญ่มหาดูสุดท้ายนะ พิมพ์นะ พิมพ์นิยมพิมพ์ไม่นิยมเป็นยังไงนะ แยกแยะออกได้ องค์นี้มีเม็ดทองคำด้วยนะเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเม็ดทองคำ นะจุดที่พ่อใหญ่มหา ยอมจ่ายตังองค์นี้ก็คือที่ เม็ดทองคำ เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะ เนี่ยพระพักตร์เนี่ยอวบใหญ่เหมือนผลมะตูม พระวรกายนี่บึกบึนล่ำนะ ซุ้มระฆังก็อวบใหญ่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ เราดู ดูเนื้อ พระมหาก็จะดู ดูลักษณะประมาณนี้แหละครับ เนี่ยเราก็จะเห็น เนี่ยนี่รอยปูไต่นะ รอยปูไต่รอยหนอนด้น ชัดนะแล้วก็ เราจะเห็นเหมือนลักษณะตรงเนี้ยเหมือน เหมือนรอย รอยขูดรอยคูดหรือรอยหนูกัดหรือรอยหักอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นฟันฟันหนูกัดหรือว่า มดกัดหรือว่าอะไรหลุดออกไปมีรอยอยู่ตรงนี้นะเป็นสิ่งที่แปลกมากนะตรงเนี้ย อาจจะเป็นเนื้อเนื้อว่านนะ เนื้อกล้วยหอม ที่ทำให้แมลงหรือว่า หนูมากัดมาชอนชัยได้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนได้ดู เดี๋ยวเราไปดูตรงที่พ่อใหญ่มหาเห็นแร่ทองคำ เกิดขึ้นสองจุดณองค์นี้นะ เวลาเราศึกษาพระเนี่ยพระดูเหมือนใหม่แต่ว่า ความเก่าเขา ต้องมองให้ออก พระดูเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานเนี่ย แต่ว่า มวลสารนี่ครบนะธรรมชาตินี่ครบ ก็มีประวัติเรื่องเล่ามาอยู่นะเพื่อนสมาชิกเวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ดูเม็ดทองคำนะ เป็นยังไงให้เพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆ อันนี้คือเป็นเม็ดทองคำเลยนะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับเนี่ยคือ ก็ ฝังอยู่ด้านในพระเลยนะ เม็ดทองคำเม็ดนี้นะเท่ากับ ใหญ่เท่ากับเม็ดถั่วงาเลยนะเนี่ย ใหญ่มากนะ ซึ่ง ซึ่งไม่ธรรมดานะพระสมเด็จที่เม็ดทองคำเนี่ย อันนี้นะเพื่อนสมาชิก ทองคำ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ อันนี้ก็ร่องรอยการปริการแตก เราก็จะเห็นคราบน้ำมันตั้งอิ้วเนี่ย เกาะติด นวลใสดำเป็นน้ำตาลเลยนะนี่ ตรงรอยที่แตก เนี่ยปูนเปลือกหอยเขาก็จะใส ดูสะอาด เพื่อนสมาชิกดูไม่ทองคำนะ แปลกมหัศจรรย์ไหมครับเนี่ย ดูแปลกดูมหัศจรรย์มากนะเม็ดทองคำเม็ดนี้นะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูเม็ดที่สองนะ เนี่ยทองคำเม็ดที่สองเป็นเช่นไร หาดูแบบ หาดูยากนะ นี่นี่เม็ดที่สองเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ อันนี้เม็ดทองคำเม็ดที่สองนะ อยู่ตรงนี้นะ ส่วนเม็ดที่สามอยู่ด้านหลังเราจะให้ดูด้านหลังก็มีอีกหนึ่งเม็ดนะเนี่ยเม็ดทองคำ อันนี้คือ คล้ายๆเป็นดินนะเป็นดินเกล็ดโป่งนะเพื่อนสมาชิก บางท่านก็เรียกว่าดินหลักเมือง เป็นเนื้อดินเลยนะ ไม่ใช่พระซุ้มกอกำแพงนะก้อนนี้นะเพื่อนสมาชิก เม็ดใหญ่มากนะ แต่ว่าข้างๆนี่มีมีเม็ดทองคำ เนี่ยเม็ดทองคำฝังอยู่ด้านใน เป็นอะไรที่คลาสสิกมากแล้วมาดูเม็ดที่สามนะ เม็ดที่สามเนี่ยค่อนข้างจะหาลำบากหน่อยเพราะว่า หา ต้องค่อยๆขยับหานะ เนี่ยเพื่อนสมาชิก เวลาเราดู ดูเนื้อนะเนื้อท่านนี่ เป็นแบบ เหมือน เหมือนฟองเต้าหู้เลยนะเนี่ย รอยหนอนด้นนี่คือเนื้อด้านหลังของพระสมเด็จนะ เราจะเห็นรอยปูไต่เนี่ยรอยหนอนด้นเนี่ยเป็นหลุมเล็กๆนี่ผุดขึ้นเนี่ย แล้วก็จะเห็นเป็นคล้ายๆกับเป็น เนื้อเนื้อว่านนะ เราเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเนื้อผงเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับติดราก รากรากไม้เยื่อไม้ใยไม้นะติดตามร่อง ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นหลุมอากาศคล้ายๆกับปลายเข็มนี่จิกลง ซึ่งเราเรียกว่ารอยหนอนด้นนะนี่ เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ความงาม นี่งามเป็นธรรมชาติ ดูจุดไหนดูตรงไหนก็คลาสสิกนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เห็น เม็ดพระธาตุ เม็ดแดง คลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกนี่ คราบน้ำมันตั้งอิ่วที่เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆติด เต็มไปหมดเลยนะ นี่คือด้านหลังนะเราให้ชมด้านหลังนะเพื่อนสมาชิก แล้วก็ไปชมด้านหน้า ดูรอยหนอนด้นดูรอยปูไต ดูการบอบช้ำดูความเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์คลาสสิกดูแล้วตรึงตราตรึงใจ เวลาเราดู เราสังเกตเราก็ต้องมองมองทุกจุดนะเพื่อนสมาชิก พระสมเด็จเนี่ยมองทุกจุด ค่อยๆมองค่อยๆส่อง ค่อยๆพิจารณา ให้เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะ เนี่ยเป็นเม็ดทองคำเม็ดที่สามนะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเป็นเม็ดทองคำนะ งดงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิก เม็ดนี้เป็นเม็ดที่สามนะ เป็นเม็ดทองคำเท่ากับเม็ดงาเลยนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย มีเม็ดทองคำตั้งสามเม็ด เป็นจุด เป็นจุดที่พ่อใหญ่มหานี่จ่ายตังค์เลยนะเพื่อนสมาชิก นี่นะ เนี่ยเป็นเม็ดเม็ดที่สามเม็ดทองคำ เมื่อเราดู ด้านหลังแล้วมาดูด้านข้างนะ ด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็ไม่แตกต่างกับด้านหลังนะ ด้านหน้ายังไงด้านหลังยังไง ด้านข้างก็ต้องแบบนั้นนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยความงาม งามเป็นธรรมชาติ เราจะเห็นคราบน้ำมันตั้งอิ้ว เกาะ ติดตาม เนื้อพระ ดูแล้วคลาสสิกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเม็ดเม็ด เป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนะ อันนี้ดิน ดินโป่งนะ หรือว่าดินหลักเมือง นี่คือแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ แร่เหล็กไหลไผ่ดำ เวลาเราดูเราสังเกต ความงามของพระ เป็นธรรมชาติพุทธศิลป์ที่สวยงาม อันนี้เรามาดูด้านหน้ากันนะเพื่อนสมาชิก นี่การ แตกการล้าวของท่านเนี่ย เรามาดูพระพักตร์นี่คือพระพักตร์นะ แตกล้าว เรียกว่าเป็น แตกลายงาเลยนะเพื่อนสมาชิก เกตยาวโจติซุ้มระฆัง เราจะเห็นเป็นเม็ด เม็ดนี้เราเรียกว่าเม็ด เม็ดพระธาตุนะแร่ธาตุกายสิทธิ์ เม็ดแดงเม็ดดำ ฝังอยู่ในเนื้อพระ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำ ชัดเจน เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับคราบขาวๆนะ ครูบาอาจารย์ท่านก็พาเรียกว่า ผงแป้งโรยพิมพ์นะ ซุ้มระฆังของ พระในยุคปลายโดยจะอวบจะล่ำนะ แต่ดูลักษณะเนื้อด้านในซุ้มระฆัง ตรงไหนที่ไม่มีการเหี่ยว หดเหี่ยว ก็จะ ดูหย่อนหย่อนดูตึงๆนะ เพื่อนสมาชิกสังเกตได้ดูหย่อนหย่อนดูตึงๆ เพื่อนสมาชิกท่านใดดูแล้ว นะถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ